สุรินทร์กันหน่อย เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปเหมือนกับธุระที่ต่างอำเภอ โดยที่สามีเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวค่ะ เสร็จแล้วพอเธอไปทำธุระเสร็จกลับมาบ้าน คุณผู้ชมรู้ไหมคะ เธอกลับมาเจอสามีตายกลายเป็นศพนอนขึ้นอืดตายปริศนาด้วยความช็อกเลยอะค่ะคุณผู้ชม คือเธอเนี่ยไปทำงานไปทำธุระอยู่ต่างอำเภอไม่กี่วัน กลับมาผัวตายคาบ้าน นี่คือนาทีที่นำพระสงฆ์นะคะ มาสวดเชิญดวงวิญญาณ ส่วนนี่คือร่างของคนตาย หลังจากที่มีการนำศพเนี่ยไปส่งชันสูตรก็เดี๋ยวคงจะมีการประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะตำรวจสภ.ลำดวนนะคะ แล้วก็แพทย์เวรค่ะ ได้มีการรุดไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ผู้เสียชีวิตคือนายกิตติจุลาอายุ 62 ปี นอนตายอยู่ในสภาพถอดเสื้อนะคะ ขึ้นอืดน้ำเหลืองก็โอ้โหไหลเยอะมาก คือสภาพศพเนี่ยกลิ่นเหม็นคลุ้งเลย ภรรยากลับมาตอนแรกภรรยาก็คิดว่าโอ๊ยเหมือนซากอะไรตายเหมือนซาก